สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวกันที่ โครเอเชียค่ะ พร้อมกันแล้ว ไปพร้อมกันเลย 1 2 3 แล้วก็ใช้ไอศครีมนำทางเราไปนะครับ ถึงแล้วนะคะกับซาดา Welcome to Zadar โอเคนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเรามาถึงกันที่โครเอเชียแล้วนะคะ ซึ่งเรามาเริ่มทริปกันในวันแรกนะคะที่ซาดาค่ะ เราก็มี plan อยู่ที่นี่ประมาณแค่ครึ่งวัน เพราะว่าเราจะต้องเดินทางต่อไปที่สปลิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมืองนี้จะมีหน้าตายังไงบ้าง ซึ่งเป็นเมืองที่น่ารักแล้วก็แนะนำค่ะว่าต้องมา
สังเกตจากพื้นทุกคนคือมันเงามาก คือจะบอกว่าเวลาเดินเนี่ยต้องระวังให้ดีนะคะ เพราะว่ามันอาจจะลื่นได้
แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าเมืองนี้นะคะเป็นเมืองที่เก่าแก่แล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน และในส่วนถัดไปนะคะจะเป็นในส่วนของโรมันฟอรัมค่ะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่ง signature landmark นะคะ ที่ควรจะต้องมาเยี่ยมที่ซาดาเมืองแห่งนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเดินเพื่อที่จะไปจุดชม วิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้เราก็มาเดินกันอยู่กับติดริมทะเลนะคะ นี่ก็เป็น รอบแรกที่เราได้มาเห็นทะเลที่นี่กัน ก็น้ำทะเลคือใสมาก ก็ตอนนี้นะคะก็เรากำลังจะเดินทางไปเมืองสปลิตนะคะ ซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เราก็นั่งรถบัสกันมา ซึ่งตอนนี้ก็มีคนตายแล้วหนึ่งค่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวก็ขอไปพักผ่อนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สปลิตค่ะ เราก็ถึงแล้วนะครับกับสปลิตนะครับ ได้กลิ่นอายของความทะเลเรียบร้อยแล้ว <laughs> คูบ้าก็อารมณ์ดีเพราะว่าได้นอน ก็เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันนะคะ แล้วก็ไปดูกันว่าที่พักที่เราจะนอนที่สปลิตในวันนี้จะเป็นยังไง เราจะนอนทั้งหมด 2 คืนค่ะ เดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศกันเลย นี่ก็คือห้องที่เรานอนนะครับ ในคืนที่สปลิต บรรยากาศก็จะมีความ cozy ประมาณนี้ ก็จะมีเป็นโซนเปียกเนาะแล้วก็โซนแห้งที่เป็น ชักโครก ค่ะหลังจากที่เราเช็คอินกันแล้วเราก็ทำการ ไป อาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ชุดเดิมค่ะ จากนั้นเราก็พบว่าเรามีร้านอาหารที่อยู่ใกล้กับที่พักเราในวันนี้นะคะ ก็คือชื่อร้านว่าฟิเฟ่เดี๋ยวเราจะไปรับประทานเป็นมื้อเย็นของวันนี้กัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างที่อยู่เร็ว อาหารของเรานะครับ เป็นปลา มีสลัด แล้วก็อันนี้ what is it here?
Like risotto.
Black risotto. โอเค เราก็จะมากินกันนะครับ Enjoy.
Enjoy.
ครับแล้วเราก็ได้เป็นของหวานเป็น dessert ก็เดี๋ยวเราก็จะรับประทานอันนี้กันแล้วเราก็จะกลับที่พักไปนอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
เรามาเริ่มต้นวันที่ 2 นะคะ ด้วยการพาทุกคนไปเที่ยวพระราชวังดิโอคลีเทียสค่ะ หรือจัตุรัสแห่งความภักดีค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นหัวใจนะคะของเมืองสปลิตก็ว่าได้ค่ะ
คือความยิ่งใหญ่
และที่สำคัญนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะ อย่างซีรีส์ชื่อดัง Game of Thrones นะคะ จะต้องคุ้นตากับสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะคือหนึ่งในสถานที่นะคะถ่ายทำประกอบภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ การเดินท่องเที่ยวในเมืองแห่งนี้นะคะ เป็นการจำลองให้เราเนี่ยได้ย้อนยุคไปยังอาณาจักรโรมันสมัยก่อน ซึ่งนอกจากจะได้สัมผัสกับศิลปะที่สวยงามแล้วเนี่ย สถานที่แห่งนี้นะคะยังเป็นศูนย์กลางของเมืองสปลิตอีกด้วยค่ะ มีทั้งร้านค้าร้านอาหาร และกิจกรรมต่างๆให้เลือกทำอย่างมากมายเลยค่ะ
ชนะ ข้าวซอย and สลัด ตอนนี้เราก็ใช้ไอศกรีมนำทางเราไปนะครับ ที่สปลิต ตอนนี้นะครับเราก็กินอาหารกลางวันกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ มากินไอศครีมนะครับ อากาศคือร้อนมากแล้วก็ เรากำลังจะไปเช็ครถบัสกันเอ้ยเรากำลังจะไปเช็คเวลาเรือของวันพรุ่งนี้เพราะเราจะข้ามไปวิสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปชายหาดกัน เฮ้เฮ้เฮ้ happy happy ตอนนี้นะครับเราก็ กำลังจะเดินลง บันไดเพื่อที่จะไป ยังหาดทรายนะคะ จริงๆแล้วที่นี่ก็มันจะมีเป็นเหมือนกับ beach ที่สวยๆเยอะเนอะเดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศมันจะเหมือนพัทยาบ้านเราหรือเปล่า แต่เห็นว่า คนก็แอบมาอาบแดดกันเยอะเหมือนกัน ถึงแล้วนะครับ นี่ก็คือ หาดที่เราว่าเป็นหาดที่ค่อนข้างกว้างเลย ครับ แล้วตอนนี้เราก็อาบแดดกันเรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกร้อนแล้วก็รู้สึกดีด้วยในตัว รู้สึกว่าถ้าอยู่เมืองไทยคงไม่ทำแบบนี้ แต่ว่าด้วยความที่อยู่เนเธอร์แลนด์มาทั้งปี มันไม่มีอากาศแบบร้อนเลยดังนั้น เราก็ต้องมาเก็บแสงแดดเป็นวิตามินดีเอาไว้ให้ใช้ในช่วงหน้าร้อนกันหน่อยเนาะ How do you feel?
Hot.
Hot and
ร้อนมาก
ร้อนมากคูบา always ร้อน even it's very cold for มดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะคะ next station เราก็จะไป hiking กัน แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราสามารถไปดู sunset ได้ เราก็จะเก็บภาพมาฝากทุกๆคนกันนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ถัดไปคือมาชาน Park Forest ตรงนี้นะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังจะไปดอยสุเทพเชียงใหม่เลยครับ ต้องขึ้นบันได เรามาดูกันว่า how many step ก็ถึงแล้วเดินและนี่เราก็ถึงที่โครเอเชียแล้วก็นี่ก็คือสปลิทแบลอูอาลาลูลูลูอา
That's a lot of energy.
และแล้ววันนี้ก็จบวันแล้วนะคะ เราก็จบทริปสปลิตเพียงเท่านี้ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปยังวีสกันนะคะ แล้วก็เราก็จะกลับมาขึ้นรถสำหรับไปสนามบินนะคะ อีกครั้งหนึ่งในวันอังคารเพื่อที่จะกลับบ้านสำหรับวันนี้ก็ต้องขอฝากบรรยากาศ sunset ที่โรแมนติกเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย ค่ะทุกคนเราก็มาเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ Say something หน่อย
Something.